สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในคลิปของการแนะนำในส่วนของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ เป็น EP ที่ 2 นะคะ เนื่องจาก EP แรกนะคะ เราได้ทำการแนะนำบ้านของเราที่ชื่อว่าศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ โดยแนะนำเมนูที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูใน EP ที่ 1 นะคะ ให้ไปดูก่อนนะคะ แล้วค่อยมาต่อใน EP ที่ 2 EP นี้นะคะ ซึ่ง EP นี้พี่ฝนจะมา แนะนำเมนูที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะแนะนำเฉพาะบางหัวข้อที่เป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็ทุกคนสามารถเข้าใช้งานได้นะคะ นะคะ เมนู แรกเลยนะคะ ก็คือเมนูระบบสมาชิกนะคะ เมนูนี้นะคะที่ฝนเอาเมาส์วนๆตรงนี้นะคะ ใครที่เป็นสมาชิกศรีกรุงแล้วนะคะ คุณจะได้รับรหัสที่ขึ้นต้นด้วย AM นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขแบบนี้นะคะ อันนี้คือรหัสของพี่ฝนเอง แล้วก็เป็นรหัสที่มีการจำไว้แล้ว เนื่องจากว่าได้ใช้งานอยู่เป็นประจำ เครื่องก็จำแล้วนะคะนะคะ รหัสนะคะตรงนี้ ต้องบอกกันว่า เว็บไซต์ศรีกรุงนะคะ มีหน้าบ้าน อันนี้คือเรียกว่าหน้าบ้านนะคะ เป็นหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีหลังบ้านนะคะ ซึ่งต้องเข้าไปสู่ระบบสมาชิกตรงนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือพี่ฝนแนะนำในส่วนของเมนูก่อนนะคะ ยังไม่ได้ ให้ข้อมูลลึกในเรื่องของหลังบ้านนะคะ จะยกไปเป็น EP ที่ 3 เรื่องของการเข้าใช้งานระบบสมาชิกนั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวพี่ฝนจะแนะนำเมนูนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใช้ระบบหลังบ้านได้ถูกนะคะ เรียกว่าระบบสมาชิกนะคะ ทุกคนที่สมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงจะได้รับรหัสสมาชิกที่ขึ้นต้นด้วย AM แบบนี้เนาะนะคะ ขึ้นต้นด้วย AM แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยในการเข้าใช้ระบบสมาชิกตรงนี้ให้ทุกคนกรอกตรง username ตรงนี้นะคะ เป็น AM และตามด้วยรหัสสมาชิกของตัวเองนะคะ ส่วน password สำหรับสมาชิกที่ใหม่เลยยังไม่เคยเข้าใช้งานเว็บไซต์นะคะ ที่เรียกว่าเข้าครั้งแรกครั้งนี้ ตั้งแต่ดูคลิปพี่ฝนจะลองเข้าใช้งานดู รหัส password ตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนกรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลักของตัวเองลงไปในครั้งแรกนะคะ เมื่อทำการกรอกเข้าไปแล้วคลิก login นะคะ พอคลิก login เข้าไปปุ๊บ ระบบจะพามาที่หน้าหลังบ้านแบบนี้ เป็นเมนูใช้งานของสมาชิกนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะไล่เรียงให้ใน EP ที่ 3 แล้วกันนะคะ ก็สำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้าครั้งแรกกรอกเลขบัตรประชาชนเข้ามาปุ๊บจะเจอ pop-up เด้งขึ้นมาตรงหน้านี้ค่ะ ให้เราทำการเปลี่ยน password ใหม่นะคะ เปลี่ยนจาก password เลข 13 หลักบัตรประชาชนที่เรากรอกค่ะ เป็น password ที่เราอยากใช้นะคะ อย่างพี่ฝนได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว มันก็ไม่มี pop-up เด้งขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิกใหม่ที่เข้าใช้ระบบครั้งแรกจะเจอ pop-up เด้งขึ้นมาในหน้านี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้รู้ว่าอ๋อเขาให้เราทำการเปลี่ยน password ใหม่นะคะ เราก็ทำการเปลี่ยน password ในหน้านี้ได้เลยนะคะ ซึ่ง ถ้าเราเปลี่ยน password ไปแล้ว ในการเข้าใช้งานครั้งต่อไปนะคะ เราก็เข้าด้วย password ใหม่ได้เลย ก็คือ password ที่เราเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจดไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้าใช้งานแล้วมีการเปลี่ยน password แล้วให้จด password ของตัวเองไว้ด้วย เพื่อจะได้เข้าใช้งานในครั้งต่อไปได้นะคะอันนี้คือระบบสมาชิกนะคะ เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันใน EP ที่ 3 นะคะ มาเมนูถัดไปต่ออายุสมาชิกออนไลน์นะคะ ลองคลิกเข้ามาดูนะคะ ก็จะมีระบบที่เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราแบบนี้นะคะ ซึ่งปกติแล้วการสมัครสมาชิกศรีกรุงนะคะ สมัครครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีพนะคะ แต่แพ็กเกจ PA นะคะ มีอายุ 1 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในปีต่อไปเราจะต้องมีการต่อแพ็กเกจ PA เข้ามานะคะ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะเข้ามาคลิกต่อออนไลน์ตรงนี้ได้นะคะ ก็ทำตามระบบได้เลยนะคะนะคะ ส่วนเมนูถัดไปนะคะ เป็นเมนูจองอบรมออนไลน์ในหน้าวินาศภัยนะคะ แล้วก็เป็นเมนูจองอบรมออนไลน์ในหน้าชีวิตด้วยนะคะ ซึ่งเหมือนกันนะคะ ก็พี่ฝนจะอธิบายในเรื่องของในหน้าวินาศภัยนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าดูข้อมูลแล้วก็เห็นภาพชัดเจนนะคะ เป็นการจองอบรมนะคะ ไม่ได้เป็นการอบรมนะคะ เป็นการจองนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นเวลาจองอบรมอาหารเราจะจองผ่านเจ้าหน้าที่นะคะ ณ ปัจจุบันนะคะเว็บไซต์ศรีกรุงเราพัฒนาให้มีการจองผ่านออนไลน์ตรงนี้ได้ เราสามารถคลิกทำรายการได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็จะมีทั้งฝั่งวินาศภัยและฝั่งชีวิตนั่นเองนะคะ ก็การจองอบรมออนไลน์ตรงนี้นะคะหลักสูตรที่มีการเปิดให้จองอบรมออนไลน์ ก็จะมีอยู่ในหน้าเงื่อนไขตรงนี้ทุกคนคลิกเข้ามาแล้วก็ดูข้อมูลได้นะคะ ก็จะมีหลักสูตรต่อใบอนุญาตครั้งที่ 1 2 3 4 นะคะ มีหลักสูตรอบรมขอรับนะคะ อบรมขอรับใบอนุญาตทั้งในหน้าชีวิตและวินาศภัย คุณสามารถคลิกทำรายการจองตรงนี้ได้นะคะ ไม่ต้องไปจองกับเจ้าหน้าที่ก็ได้นะคะ วิธีการจองก็คือเราก็อ่านข้อมูลเงื่อนไขทั้งหมดนะคะ แล้วคลิกยอมรับด้านล่าง เห็นไหมคะ มีปุ่มเล็กๆให้เราคลิกยอมรับนะคะ แล้วก็กดตกลงนะคะ พอกดตกลงแล้วนะคะ ระบบจะบอกว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้จากสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็ทราบนะคะ กดตกลง เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลนะคะ ถ้าเราเป็นสมาชิกศรีกรุงให้เราติ๊กตรงนี้นะคะ พอติ๊กตรงนี้ปุ๊บนะคะ เราก็กรอกข้อมูลต่างๆให้ครบนะคะ พอกรอกครบแล้วนะคะ ระบบจะพาเราไป ที่หน้าต่างๆ ก็จะเป็นหน้าของการจองว่าเราจะจองสาขาไหนนะคะ อบรมสาขาไหน วันที่เท่าไหร่ ปกติถ้าคลิกสาขานะคะ สาขาก็จะล็อกวันที่อยู่แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นข้อมูลนะคะ แล้วก็ให้เราทำการตัดจากการ ชำระค่าอบรมนะคะ ผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตของเรานั่นเองนะคะ อันนี้คือพี่ฝนไม่คลิกรายการทำไป นะคะ เพราะว่า พอคลิกไปแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นรายการค้างๆอยู่ในเว็บไซต์นะคะนะคะ อันนี้คือช่องทางที่ทุกคนสามารถคลิกทำรายการได้ด้วยตัวเองนะคะ สะดวกสบายมาก เพราะว่ามันจองออนไลน์ได้เลยนั่นเองนะคะ มาดูเมนูถัดไปนะคะ มีคู่มือให้ด้วยเห็นไหมคะคู่มือการจองอบรมออนไลน์นะคะมีคู่มือให้ด้วยคลิกเข้าดูได้เลยนะคะเห็นไหมคะว่าหน้าเว็บไซต์ศรีกรุงเราทำเขาเรียกว่าคู่มือเครื่องมือความรู้ให้เราเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้คุณได้เข้ามาศึกษารายละเอียดต่างๆผ่านหน้าเว็บไซต์ศรีกรุงของเราหรือยังนะคะนะคะ มีเมนูถัดไปตรวจสอบรายชื่อในหน้าที่เสนองานขายวินาศภัยนะคะตรวจสอบได้ด้วยเมนูนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ฝนจะแนะนำเมนูที่ใช้งานอยู่บ่อยๆนะคะแจ้งคืนเงินโอนผิดหน้าเห็นไหมคะสามารถแจ้งคืนเงินผ่าน ระบบออนไลน์ตรงนี้ได้ด้วยนะคะส่วนใหญ่พี่ฝนจะทำงานโดยใช้งานเจ้าหน้าที่นะคะจะคืนเงินหรือทำอะไรก็คือส่งไปกับเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งความจริงแล้วระบบศรีกรุงทำให้เราตรงนี้แล้วนะคะเราก็สามารถทำได้เนาะนะคะ ทุกเมนูจะมีคู่มือให้เห็นไหมคะก่อนที่เราจะเข้าไปใช้งานเราให้คลิกเมนูมาดูก่อนแล้วก็ศึกษาจากคู่มือที่เขาให้ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็คลิกทำรายการตามคู่มือได้เลยนะคะเนี่ยมีคู่มือให้หมดเลยนะคะมาดูเมนู ที่ใช้งานอยู่เป็นประจำก็คือ We Can Fix ค่ะส่วนใหญ่พี่ฝนคลิกจาก เมนูตรงนี้นะคะไม่ค่อยได้ไปคลิกจากข้างหน้าตรงนี้นะคะไม่ค่อยได้คลิกตรงนี้นะคะเนื่องจากว่าตรงนี้มันสะดวกกว่านะคะพี่ฝนคลิกตรงนี้ We Can Fix คืออะไรนะคะใน EP ที่ 1 พี่ฝนอธิบายให้แล้วนะคะ We Can Fix ก็คือเมนูที่เช็คศูนย์ซ่อมอู่ซ่อมในพื้นที่นะคะให้กับลูกค้าเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความมั่นใจที่ลูกค้าซื้อกับเราสามารถเช็คศูนย์ซ่อมอู่ซ่อมให้เขาได้เป็นหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อประกันรถยนต์ได้ง่ายขึ้นนะคะก็วิธีใช้งานนะคะคลิกเข้าไปเลยนะคะแล้วก็มาเลือกดูนะคะอู่ในเครือประกันตรงนี้นะคะ พอคลิกไปแล้วจะขึ้นหน้า ของ ชื่อบริษัทประกันนะคะคุณขายบริษัทไหนลูกค้าคุณเช็คบริษัทนั้นนะคะอย่างเช่นขายวิริยะเราก็คลิกที่บริษัทวิริยะนะคะจากนั้นก็ทำการ คีย์ในเรื่องของจังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะคะจังหวัดที่ลูกค้าใช้รถนะคะเพราะเราจะเช็คอู่ในพื้นที่จังหวัดนั้นนะคะอย่างเช่นเช็คชลบุรีนะคะแล้วก็คีย์ชลบุรีนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะนะคะชลบุรีแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างมีตัวคัดกรองซ่อมอู่ซ่อมห้างให้เราด้วยนะคะเราขายเบี้ยเป็นซ่อมศูนย์หรือซ่อมอู่นะคะเราก็เลือกตรงนี้ได้เพื่อให้มันกรองได้แบบละเอียดมากขึ้นนะคะก็พอเราคลิกไปแล้วสมมติว่าเป็นขาย จังหวัดชลบุรีนะคะเป็นวิริยะซ่อมอู่นะคะตรวจสอบเมนูด้านบนก่อนว่าตรงกับที่เราค้นหาไหมนะคะถ้าตรงแล้วมันก็จะ list รายการอู่ที่อยู่ในพื้นที่ชลบุรีนะคะที่เป็นเครือของวิริยะขึ้นมาให้เรานะคะก็จะมีข้อมูลอู่เยอะแยะเลยเราสามารถส่งข้อมูลตรงนี้ให้ลูกค้าได้นะคะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อประกันรถยนต์ได้ง่ายขึ้นจากเรานั่นเองนะคะนะคะนี่เป็นหนึ่งเครื่องมือ ที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ ทุกคนเข้ามาใช้งานได้เลยนะคะอยู่หน้าเว็บไซต์ของบริษัทเราเลยนะคะเมนูต่อไปมาดูเมนูนี้ค่ะพี่ฝนใช้เป็นประจำเมนูตรวจสอบกรมธรรม์ค่ะนะคะเมนูนี้นะคะคลิกเข้ามาแล้วเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเมนูนี้ต้องบอกก่อนว่า จะเช็คกรมธรรม์ลูกค้าได้ต่อเมื่อเป็นลูกค้าศรีกรุงเรานะคะถ้าเป็นซื้อจากบริษัทอื่นที่ไม่เกี่ยวกับศรีกรุงเช็คไม่ได้นะคะเพราะว่ามีหลายต่อหลายครั้งแล้วที่มีลูกค้านะคะ ขอให้พี่ฝนเช็คกรมธรรม์ให้นะคะแล้วก็ถามไปถามมาก็คือไม่ได้ซื้อกับศรีกรุงเรานะคะต้องบอกก่อนว่าไม่สามารถเช็คกรมธรรม์ให้ได้นะคะเนื่องจากเป็นข้อมูลของโบรกเกอร์หรือบริษัทประกันภัยที่เขาซื้อนะคะเราไม่สามารถเข้าไปดูข้อมูลเขาได้แต่ถ้าซื้อในศรีกรุงเราเข้ามาที่เมนูนี้ค่ะแล้วตรวจสอบข้อมูลกรมธรรม์ได้เลยนะคะว่าเขาซื้อกับเราไปเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่นะคะแล้วมันจะโยงไปในหน้าของ การที่จะไปดึงกรมธรรม์มาให้ลูกค้านะคะอย่างพี่ฝนที่ใช้งานเมนูนี้บ่อย กรณีที่ลูกค้าซื้อกับเรา นะคะแล้วก็ไม่มีกรมธรรม์ในรถนะคะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วเวลาเราเข้าไปดูรายงานการซื้อขายของเราอะค่ะปกติจะมีอยู่ในหน้ารายงานการซื้อขายซึ่งเป็นหลังบ้านนะคะที่พี่ฝนจะยกยอดไป EP ที่3แต่เราไม่รู้ว่าเขาซื้อไว้เดือนไหนเราจำเขาไม่ได้เนื่องจากว่าลูกค้าเยอะนะคะเราก็มาตรวจสอบกรมธรรม์ลูกค้าตรงนี้ก่อนนะคะว่าเขาซื้อกับเราเดือนไหนแล้วเราก็ไปที่หน้ารายงานของเดือนนั้นแล้วดึงกรมธรรม์ออกมาให้ลูกค้าได้นะคะมาลองดูนะคะเอาเป็นรถพี่ฝนเองแล้วกันนะคะเพราะว่าจำทุกอย่างได้หมดนะคะรถลูกค้าจำไม่ได้นะคะไก่ชิงนะคะเวลากรอกข้อมูลให้ดูตัวอย่างนะคะเขาให้กรอกแบบนี้นะคะทุกคน ขีดนะคะไก่ชิงแล้วก็ขีดนะคะ ขีดแล้วตามด้วย เลขทะเบียนหลักนะคะไก่ชิง ป้ายทะเบียนนะคะเราใช้รถอยู่ที่ป้ายทะเบียนไหนจังหวัดไหนให้เราคลิกจังหวัดนั้นนะคะข้อมูลก็จะดึงมาให้เรานะคะแล้วกดค้นหานะคะ พอกดค้นหาปุ๊บเลื่อนมาด้านล่างเห็นไหมคะระบบจะดึงข้อมูลมาให้เราว่ารถคันนี้ค่ะซื้อไว้ทั้งประกันภาคสมัครใจและพรบนะคะบางคนที่ไม่ได้ซื้อพรบข้อมูลตรงนี้จะไม่ขึ้นนะคะข้อมูลพรบจะไม่ขึ้นจะขึ้นเฉพาะข้อมูลที่เขาซื้อไว้เท่านั้นนะคะอย่างรถของพี่ฝนเองซื้อไว้ทั้งภาคสมัครใจแล้วก็พรบนะคะซึ่งเป็นประกัน2บวกนะคะซื้อไว้เมื่อไหร่นี่เห็นไหมคะ ซื้อไว้เมื่อเดือน5นะคะแล้วก็ พรบซื้อไว้เดือน 12 ของปี 20 นะคะนะคะสิ้นสุดก็คือวันที่ 11 เดือน 12 ปี 21 นะคะ อันนี้คือคนละเดือนกันเลยเห็นไหมคะซื้อไว้แต่คนละเดือนนะคะ เพราะนั้นเนี่ยเราดูตรงนี้ปุ๊บถ้าลูกค้าขอไฟล์กรมธรรม์เราสามารถที่จะไปดูรายงานการซื้อขายของเราในเดือน 5 ได้เลย จะมีกรมธรรม์ลูกค้าแนบอยู่แล้วเราก็ดึงกรมธรรม์นั้นส่งให้ลูกค้าเวลาที่ลูกค้าขอเรานะคะ อันนี้คือ1เมนูที่ใช้งานเป็นประจำและอยากให้ทุกคนรู้จักและใช้เป็นนะคะ มาดูเมนูถัดไปนะคะ เมนูถัดไปนะคะ ที่ใช้งานเป็นประจำเมนูนี้เนี่ยค่ะนะคะตรวจสอบภาษีนะคะตรวจสอบภาษีรถนะคะคลิกเข้าไปนะคะระบบจะพามาที่หน้าเว็บไซต์ของกรมขนส่งทางบกนะคะอันนี้ที่พี่ฝนบอกว่าใครที่รับเสียภาษีออนไลน์หรือลูกค้าถามว่าภาษีรถคันนี้เท่าไหร่คุณสามารถเข้ามาดูข้อมูลตรงนี้ได้นะคะอันนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะลองกรอกรถตัวเองก่อนนะประจำรถตัวเองได้นะคะให้ทุกคนดูว่ากรอกยังไงนะคะก็คลิกเลยนะคะประเภทของรถก็คือรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7ที่นั่งอันนี้คือรถบ้านทั่วไปนะคะไม่เกิน7ที่นั่งอยู่แล้วนะคะจังหวัดก็คือป้ายทะเบียนเราอยู่จังหวัดไหนนะคะก็กรอกไปนะคะเดี๋ยวนะคือพัทลุงก่อนนะคะพัทลุงนะคะทะเบียนรถก็คือไก่ชิงนะคะภาษาไทย ไก่ชิงนะคะเลขนะคะ3824นะคะนี่คือทะเบียนรถพี่ฝนนะคะ3824บัตรประชาชนนะคะเดี๋ยวต้องเบลอข้อมูลตรงนี้ก่อนนะคะ นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นรหัสความปลอดภัยที่เขาจะเช็คเราว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะเราก็กรอกตามที่เรามองเห็นได้เลยนะคะ แล้วก็กดค้นหาค่ะนะคะ เขาบอกรหัสความปลอดภัยไม่ถูกต้องนะคะกรอกมาอีกครั้งเนาะเราก็กรอกมาอีกครั้งได้เลยนะคะ VOWS นะคะ เห็นไหมคะพอกรอกข้อมูลทุกอย่างถูกต้องนะคะระบบของกรมขนส่งทางบกนะคะจะขึ้นข้อมูลมาให้เราแบบนี้นะคะซึ่งจะบอกว่ารถคันนี้เลขทะเบียนนี้นะคะแล้วก็ภาษีนะคะหมด วันที่ 11 เดือน 12 2564 นะคะอันนี้คือพี่ฝนเพิ่งจะยื่นต่อภาษีออนไลน์ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะคะเพราะว่าภาษีหมดเดือน 12 ปี 63 นะคะแล้วก็เพิ่งต่อไปนะคะอายุก็เลยต่อไปอีก1ปีก็หมดปี 64 นั่นเองภาษีรถคันนี้เท่าไหร่เห็นไหมคะระบบจะบอกเลย 1,152 บาทนะคะปัดเศษขึ้นไปเป็น53ได้เลยนะคะอันนี้คือภาษีที่จะต้องเสียภาษีในปี64นะคะคือเดือน12เดือนธันวาคม64พี่ฝนต้องเสียภาษีเป็นจำนวนเงินเท่านี้นะคะ 1,153 บาทนะคะนี่คือ1เมนูที่ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาเช็คภาษีรถให้กับลูกค้าได้และใครที่รับเสียภาษีออนไลน์ลูกค้าก็เข้ามาตรวจสอบข้อมูลตรงนี้แล้วยื่นเสียภาษีออนไลน์ได้นะคะต้องบอกก่อนว่าการยื่นเสียภาษีออนไลน์ยื่นได้กรณีที่รถนะคะไม่ถึงเกณฑ์การตรวจสภาพรถนะคะรถยนต์อายุไม่เกิน7ปีนะคะรถมอเตอร์ไซค์อายุไม่เกิน5ปียื่นเสียภาษีออนไลน์ได้เลยไม่ต้องวิ่งไปขนส่งให้ลูกค้านะคะพี่ฝนใช้การทำงานแบบนี้ตลอดนะคะสำหรับรถที่ไม่อยู่ในเกณฑ์ต้องตรวจสภาพนะคะและคิดค่าบริการเป็นอีกหนึ่งรายได้นะคะ ซึ่งคลิปของการยื่นเสียภาษีพี่ฝนทำไว้แล้วอยู่ในช่อง YouTube นะคะทุกคนสามารถเข้าไปหาย้อนดูได้นะคะหรือใครขี้เกียจหาย้อนดูก็ถามมาส่วนตัวนะคะว่าขอดูคลิปนั้นหน่อยนะคะพี่ฝนก็จะส่งให้นั่นเองเนาะนะคะแล้วก็เมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูนี้นะคะไปรษณีย์ไทยนะคะปกติแล้วพี่ฝนจะเข้าใช้ผ่านหน้ารายงานการซื้อขายนะคะ ซึ่งการเข้าใช้เมนูนี้กรณีที่เรามีการซื้อขายประกันรถไปแล้วนะคะแล้วก็ลูกค้าแจ้งมาว่ายังไม่ได้รับกรมธรรม์ ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ปกติปกติแล้วเราซื้อขายกันเบ็ดเสร็จบริษัทจะจัดส่งกรมธรรม์ให้ลูกค้านะคะเราสามารถเข้ามาเช็คได้นะคะว่ากรมธรรม์นะคะถูกจัดส่งไปหรือยังหรือไปแล้วไปค้างอยู่ที่ไหนนะคะเราสามารถเช็คได้นะคะซึ่งเอา เลขจัดส่งนะคะมาใส่ช่องตรงนี้แล้วกดค้นหานะคะระบบของไปรษณีย์ไทยจะขึ้นข้อมูลมาว่ามีการจัดส่งไปมีการตีกลับไม่มีคนรับหรือว่ามีคนเซ็นรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะยืนยันข้อมูลตรงนี้ผ่านการค้นหาข้อมูลของไปรษณีย์ไทยตรงนี้ได้นะคะ นะอันนี้คือ เว็บไซต์นะคะที่ทุกคนสามารถเข้ามาดูได้นะคะเป็นเว็บไซต์ของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ของเรานะคะเป็นบ้านของเรานั่นเองมีเมนูอำนวยความสะดวกให้ทุกคนเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูความรู้นะคะเมนูของการสินค้านะคะเมนูของช่องทางต่างๆการติดต่อเมนูของการให้บริการนะคะเยอะมากๆนะคะทุกคนแนะนำให้เข้าดูนะคะเรียนรู้ให้ครบทุกเมนูนะคะเราจะได้รู้ว่าบ้านของเรามันดียังไงมันมีข้อมูลอะไรที่ support ให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะให้ข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาทุกคนไปที่หลังบ้านนะคะก็คือระบบสมาชิกตรงนี้นั่นเองนะคะเพื่อพาทุกคนไปรู้จัก อีกหนึ่งเครื่องมือที่ทำให้เราทำงานแบบมีประสิทธิภาพและตรวจสอบข้อมูลได้แบบเรียลไทม์นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า EP ที่ 3 ค่ะสวัสดีค่ะ